นี้เป็นครั้งที่44 44ตรงกับวันที่23ธันวาคม2568ข้าพเจ้านรงชายเขียวขอเป็นวาจาสายเดียร์พระบรมต่อไเป็นพุทธบูชาธรรมวิสัยกับพชาและอาจารย์พรชาแด่องค์พระความปฏิเสธพระเจ้าองค์หลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อบุญเดชหลวงพ่อศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ก็เป็นเจ้าของวิชาจิตและปณิธานหลายมหาบทลมารถบรรลุประสงคนแต่ยังของพระเจ้านี้ขอนพระคุณพระรัตนาลไยครูบาอาจารย์และเทพราดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลุจิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรตการสายเดียร์มอนต่อไป กสวดชุนเนเทวดาสมันตาจักรวาลดรสุทราคันธ์เสุเทวดาสัตว์ธรรมบุุษราชสุนทรมกราเกเมตโรปคิดสิคราตเตันเ้ิชกมาเเบรัตทีจะเมตโรวนากาในิกิเทวดาระดับมิานาาิตันดสเกีุยกบระวัตสารตรเป็นามาสมานกัลลยมันตาธรมาสมานกัลยลยมันตาธรรมมาสมานกัลลอยยมันตากบส่วนมการะสิทธิคาถา นรมดดตัพทัตถุะสมัยวัสดุระ like no like ัศ um ัพทตะบสมัยัสระดับศัพทวัตถุระดับสมวสุระััพท์วถระัสมัวัระับเมพทธตรังสมัยวัสดุะัพทสตุระัมัวัสะุะัพทวัตระัสมัวัสดุระัพทสัตระัสมัวัสดระัพทตรังสมังวัสระััพทวัตระับสมัยวัเมระััพวัตถุระดัิสมัสระัั มหากรุิกโอธยาสพปปุเรตวะปะิสพปะโตสัมปติปตัสัะนะมหตะวะมหากริกโะิายสพปปุเรตวปิิสพปะโตสัมปิปนเอตนสัะะมาหตศภุปตะวะมหากริกโะสุขสพปปุเรตวปิัโตสัมปติปนวเอตนัสัมะนะมาหสุปตวโดยส่วนระสมัยสุดเอวเมสุตัเอกสมัยมังวสเสุวิหารติกเระดเิ แตโทลกโลกาธารุยเทวตาเยปุยนะสนิปปิจาหอิตพระขวานัง huh ทัศนายกปสังก mm ันจะอระราคจะถูนาสุทาวสกัยกนาเทวนาเอเตนทสิยังพุทธคาจักเกสวิหารติกรเป็ลวัตุสมีมาวานปาตาปิคุสงเคนัสัติงปัญจมัติหิปิุสหิเพีรว่าอรหันตหิทัศหิตโลกาธาุยเทวตาเยปยะสนิปปิจาหอนตพระขวานังทัศนาย์ปิสังัจะยานูนะมนยังปิเจนะพระวาเนปสังกปญอุปสังเวทวะพระ อัะโคตาเทวตาสยทปินมะวปริสทธม่จตัางวาปะหางปัสรยยะปะทางว่ปะหังสมชยะเอว่เป็นวสุทายสุเวสุอัระหิตาพระว่าตปุระโตปาตห้งสุอะโคตเทวตาปะวตงระวัติงอภิวาเดวะเอกันัอัตทังสุเอกันังทตาโเอตาเทวตาระตตสติเกอิมังขังกบาสีมหาสมบยโยปวาระสมิเทวกายะสมคตาขะทำใหอิมังธรรมสมัยันทกต่าเยวะอัปราชิตขังนติอ อัตโคปราเทวตดาะวกตอสัญเกยอิม,มังกรคบ,บาสต่ตะลา่ยวาสมาทห่างสุจิตังอัตจโนโอุชุกกรรมมากสุตารสีวะเนตันิขิตวะอินทรยานิละขันิปติตาติ อาโคปราเวตวตสิเกอมังกรังภาสีเจตวากีังเจวาุิกังยินดีโหันจะเมชตาเตจันติสุทาวิมาาจักุมตาสุทันตาสุสุคติอาโคปราเะตวตวตสิเกอมังกรังภาสีเยกิิปุตังสนาคตเตเสนเตมสันติยปะปายภูมีปะหายะมนุสังเตหังเทวะกายังปาปุริสันติติอาตะโคะะวาปิขุอมาเดเสเยปุญะเนปิกวเวทัสสุสลกาตาเทวตาสันนิปตังหติตะทักตังนันยยปุสการจะเยปิ ามัยหงเอตระหิอติเจปิเตปิคเวพวสันติอนาคบันาโตสมาวตาเตัมปิู้ันนเอตบรมยวเทวาสนิปตาภสันติเราปิในหังเอตระหิอติเมิเวเทวกายนันามนี้กิตเมิปเวเวกายนันาวันนี้ เศตษามิพิกเวเทวกายนังนามานิสันสุราชสารสุรกรรมเลนส์กโรธาปาสิสามิติเอวามันติจุคอเทพิภูมิวัตอปัจจสตวสุภะวัตเอตตโวจะสีโลภุรุกัสสันมิยาติภูมิมาแต่ท่าติตาเยติตาคินหรืครับลังบะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีห้าภาษาเนลาลมังสาเพสัมมโนโอธาตุภาษาสุทธาวิปัสสันมาลาวิลาปิญโยปัจัะเตจิตวาวะินกบลาวัตเวตตาตุออมังยิสัตถาสาวกเกสเนลเตเทวะการยนัิกนาติวิญญาตตาปิกโบ จะอาจตการรวจผลรวบาะรินาวิทเตสัปาตกลงยาดังอุปรนคแะสาะขังเพเกะสัมมนคงถ้าสังาสเดนสัเอเกสา,าสานาะมรัสานะมตคง อปเกนันมัตขงศิสาสภาปตของตันจัสภังปิญญาญาวัคกิจวัเุมาตตมีสัาสาวกเกเสนรัเตเทวกายปิาเาตพิฆาโวเยวหังกิสนิชีลาหิอนุปปสสัตตสักาวยะขาคุมาวรัชวาอิทิมโรจุปันตวันวโตเยสติโนมรนาวิกาัมพิคุนังเสติงว่านังชาสหัสาเหมมวายะขานานตตวันเนอยทิปมาโรยุตันโตวันวโตยสติโนมรันาวิกาโมพิคุณนังเสพติงว่านังาตากิลาติสหัสายขานานตตาวันเน เกณฑ์สอราคสักสายัานานัต้วนตวตตตินมิกามูกนัตะวนนเวสตัจตายัขานานัตบนทนที่นที่มันตวนตัตตินมรณิกามูบกนัตะววนเบลลาสเวปุลสเวตนัง ปิญโยนางสตสหสังยยัขานนางไปยุรปสตรคุมิโลราชาึโกปาคัศมะนวันนปบริมนจะตสังราชตตตาโสปัสตติขันทพานังอธิปติมหราชเสษติโตพุทธเปสาวโวอินทมานามราอิทิปรจุันโตวันมโตติโนมรพนาปิกมิกุลังติถิวันนางตจ้ากิันจะติสังราชาบิรุณโหตัปปสตติยุคุมพันนังอธิปติมหาราชยจติโตพุทธาเป็นสาวาโวอินทมาณมอิิปรจุโตวันมตโตเจติโน มันโตวันโตเจตจิตมรันาีกมงุนริมนาุตธลายรสังราชาโเวโรตปัสตินขานะริปิมาราชยติตโตพุทธปิาวิธมานามาบาลีที่คุณมันโต วันมาวยตนมรณาพิมกนัเป็นวันปุรมาสังกรดกนิวลนหกอปัจมัยิลุนโกกุเวลุตรนันทสังแต่ตรุตะมหาราชตมันตาต่โทสัตธระมนาอัทังสุวรรณใกับพระวัตเวสังวายาพิโนทตะอาคุันติกาตาธามายาคุเกุเวกุพิปูเิภูรอทหาตนโนกรมาเต่ตตะเมานิมันุจปานาโกมนโยตัเทวโรมดิจิตเตเสนสกันโพนัโรราชนโพ อาคูประจัขอเจวัติมรู้ซว่าสาเอเตนเดจราชโนกนปปาระเชิโพระมานาพิตมพิโกังจิเป็นวานาอาดาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตสกากัารภารัสสาระอาคูปายาคันสมยยัปิยมุธาทัระธาตุอาคูตะคายตติเอลวันโนาโกสปกะเปวันังเยนะคะราชสหัสหารันติทิพาติชาปะกิวิสุทธาจักโวเหหายาสาเตวันมัจัปตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังพิจันตาคาะราชนนมาสิสุปนโตเมากสิสุตโตสานให้อยู่วันใดับ ดังนั้นมากลางสูนยพทธังสิตาประจรถเทนะสามุทางอสุรา,าสิตา ปาตโลวาสวัสดิเตติปโนยัสสติโนกรรกตสามาเป็สมักอัสุลาธานาเวคัสสาวปัจจิตีสุติจิตาปะหาราโทนมติสหะสัจจันจบริปุตานังสัพเพเวโรยานามกะสันนะเหตุวาปบริเสเณหภพตุปปาขมงสมบโยธานิพัทันเตปิคุณังสัมบติงวานังอาโปจัตเทวาปาริวิจเตโชวายุตระทักขมวรุณารุณาเทวาโสโมจัตถัสานสหมเมตตากรุตระกายะอาคุเทวายัสสติโนสัตเศตเตทากายะตัพเพนงานนตะวันในหนอยทิปโนยจิตมันโตวันวันโตยัสสติโนมรณะปิข อาสมาจกุยมาเนุบรษัทเวาจนงูมรักตาสุริยสุบริษัทเวาสุริยมัคุบรัาลขัตาริุลวาอาคุบนุบรักาวัตถุนวัตวัตโะโกบาครปริโทตะเตตุากยะตเพนนัตะวันเนนอิปิปโรจัโตวันวโยยัสตินมรพนาปิกมงุกรังจตุปินังอาดาโคสาภูเทวาชาลามาคีติคาริวาิตกาจัโรจจะ โอมมาบุพพาธิปัตเตโนวารุนาสหธรรมะจะอัตตุตาเจเนสตาสุรเยตุชลาอากูอากูวาสินเติโนตัตเตตเตสุทัศกายาตะเปนนนัตะวันิโยยิปปะเบจุเป็นโตวันวันโตยิปติโตมลนปนาพิฆมพิฆนัตสิงหวานังสมานานมหาสมานานมโนสามนุมสุสมากิธาปุริกาอากูอากูมโนปทุริกาอากูอาทาคูระโยเทวา เยลยตตถนปราคามหาปราคาอาคุเทวายตตินทัเตตัตถากายาตเพนะนัตตะวโนอิิปโรสจนโตวันโตยตัตนมรันาปิกมิคุณังะปิงว่านาสุกากาลุกอรุณาอาคูเวคันนัสหาโธทาตะไครหะปะพขาอาคูเทวะวิจขนาสุทามัตตาอาลักชามิสขาายตวัตนได้ยังอาคามัตถนยพิมสติสตตตะายเพนงานัตตวันอิทิปโรจนโตวันโตยตััตถินมรัตนาปิกมบิคุนังตะป เขไมยาตัวสิตายามากันตะกตายะตะยตินโนสัมพิตรกาละมัติสถานชดิธรรมะสวาณิมานัลติโนอาคุอาดโคบตุตินมิตรนาเตเตสัตถากายะตะเพนานัตตปันนิโนอิทิปโนชุลมันโตวันมันโตยะสัตินโนมรัปนาบิกรมปิโกนุสัมปติมวานังตันเทเตเทวานิกายะตะเพนานัตตวะนนิโนนามันวายเจนะคัสจุงเยจันเยติสารละภาวะัฒชริมะเกลัโอคัตินนามะสสวังแะเคโมคัตตานาคันตังวะอสิตาสิตังตวามารามัตโตจัดสุตภะอิทิปโตสถานสังกุมโรติโสจะโสกับอาคาปริ ตัวปากัสมิติงวนังสาร้างพระพกานมหาอมาติทิิอุปปัตโนยติมันตุพีมยายาเสดแต่อระอคูปเจสปฏิโนเตสัญจามันะโลอาคาหานิโตเป็นตนตอนเตจัมเบพิเดชิตเทเววมเก มารัเสนาพิกามิปัสสาะคันธารรยังอัตเอตกันาปะตะดาลังเทนะพนวัตโวสมันเตาวิวาเลตะมาวมติถากุตินังติติดตัมาเตโนกรถาเตนะอปปยเิปานินัตรมหันยสรังตวานเพลวังเจธาตุสุโกเมกทันิยโตวิุโกตถาทตาวติสังโตอซวะเตนจัตตาฟังอภินยพาะวะากิจวัตที่สมาตะโกอัมทิตัาสามวเกุเนระเตมารัเสนาพิกตาเตวิจตาพิขโว เตจะกอาสาปัมกรดมสวพระรับตนมีกลางเะับกงเลสังรมมีอิทิยุทสเรัและตระกาายตายัตงโมทันติาโเดิสาวะเกสาวกาเตจัยสาติบุตรสวดจุลชัยยมกรนนโมเมผุเตชะสารัตนทัยยามินเเตชสิทธิปสิธิวานารายะบรมสุราสิทธิพมาะอินทัจจัตตโรกาคัมพีละกากาบุทาภูตุงคังคาจะสัพพมัชชยปสิทธิพมะนเตชัยยัตยัตยธรณีธรณีอุณติอุณตินัิณติชัยยัตยัตย์ละคนละพน นาเคนท่านาคีปิสาจจุตุกาลีใช้ยะชายยะตุนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาฐานะมุกชาชัยะชายยะวโรณะมุขะสาตราชัยยะชัยยะตัมปาทินาคขุลขันธกใช้ยะชายยะขันชะคนนัตตุรงสุกรัพุโชฌงีทะพยาคตีปาใช้ยะชายยะวโรณะมุขะยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุทธินาลีใชัยะชายยะสุกตุการีวีชัยะชายยะตัลีกัลีสกาสุสยาะใช้ยะชายยะรันทิสติสกาชัยะชายยะมังกรราชาบะเบเกตใช้ยะชายยะวโรณะยะเกตชัยะชายยะลักษณ์เสสภูสุโภระเศรษา ใชยช่ใช่พมนาคนาชยช่ใชาาิาัช่ชเปะังเศสชัต์ดาัังชช่ใช่ปะเทสโลวาโลโคนีวะช่ใช่ใมาซโกใชยใช่นาโวิโลนโวิลโคจนิมาลาวิอินโทจเวนตโยจโเวโลวัโกบิจะอะคิวายโยจะปชนโฮคุมาโรทัตตะโถอาทานาซมหาเทวาสิตีตาปะสอาทโยอิสิโนสาวกาสปัชยใชยะรามวันุเตชยะทามโมเสังโคตาัสซโลจะชะกังเอเดนะเเตชนะสติเต ตี enos, hor, de ่ะบ <laughs> er ันตุเตเอเตนัพุตเตเชนะอตุเตเสยมังคลังเสยโยปิพุตสัตติมตอยมรัสสัจปิมตปัระเสโยอดโคนสยมพิปันเปวริตาสิยตาปอมาขะมเสโนเสโยปิพุตสัตติมตยมรัสสัจะปิมตปะระเสโยอดโคสยมพิปันเดปวริตาสิยตาอินทะคะไมเสโนเสยโยปิพุตสัตติมตอยมรัสสัตปิมตปะระเสโยอทโสยมพิปันเดปวบริตาิยติธท่วะาะนะเมเสโนเสยโยปิพุสัตติมตโย พุทธคยามพที่ปฏิปติรมตาเยรัาสุปนักรธรรมิสเนสยามปีปุะสลิมโตยมรัาจปิมตบารายโสยามพอที่ปฏิบัติรีตารจียรัานาขากาาไมให้ินอสยามปปุตะิมโตยมรัาจปิมตบารายโสยามพที่ปฏิบัติรมตาจยตาสัปปามักรธรรมิสเนนสยามรปิยมรกัยาณานิพพานโนเอวงตะวังวิทย์โยหหสุจีมังเกีบราจิติปังเกิเปะระวิภกเกียรติส Suatu diantar sukanono semut, ระถายุตกาเรปบัสสัตตุวาลสังวัสสาวราหกาโลคาจะปะมาเทสร้างนิวาเลตุจตุปรากายะสุขังติจตุขังอรหันตุยสปารหังวสุตธรรมนิยามสุตังเอวเมสตังเอกังสัมยามกว่าสาวะริยเวหาติเชิดวันอนาดาปินิกัสารามิจตรโกบว่าพิโกว่มันเดชิพิโกวิปันติติติพิโกว่าโตปจตุทกขะวะเอจุบวะเจ้าปะริบาพิโกวีตระทักดาตังปาฏิบาตระทัดาตังติดดาวซาตุตธรรมริจารธรรมริยมาดา

พิเกเวตถ้ากาทางตัปาราวะต้ากาทางติตาวะสาติตุดตัวมเนียธรรมะที่ยมราสตเปตธรรมานตตาติตังกตคทะตอกเปตสัพพิติเปติเปติสัพพิสตวาเปติเมตาอาจิกาติเทติติปันเปติปันตเปติวิวันติวิภวติเติวิภวตินิขโรติตเพติธรรมานตตาติอิเดมะวะจะบะงค์วาธรรมานาเตปิคูวะโตปาริตังเวตันตุนติบิดสวดพัะเทฆารัตคาถาอธิตังนันวาเขมายันปฏิคังที่อนาคตังบุคคลไม่ควรตามพิถึงสิ่งที่โลกไปแล้วด สีเป็นอาฎกาล่ไปแล้วสีเป็นนาฏเาย่งไม่มาปฏิบันัจโยธรรมะาตาตาตปปัสติสักกลักันสักกังวิธามรุกประโยชน์อนุปรุหเยผู้ใดเห็นธรมันเกิดขึ้นจได้ในานานี่เต็มแต็มไ้ในหอนกนนเขาคนูดลการีชท่านไว้อเชว่ากิตติาราปาโกชัยญามะดังโสเวความเพลนปีกีหก็ทมในวันนี้ใครจะรู้ความใจไม่ได้พวกนี้สักเห็นโนสักลันเตนะมหาเเตนะมัจนาเพราะการผ่าเพี่อนต่อมนจะได้ึงมีสนามไม่ใช่มสำหรับเราเอวังวิหาริมาตัดเตกเ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความปิีจิตในั้นไม่เหตุการานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวก็ได้ชมตัวส่วนธรรมสรังเวชเจวขณะสังเวชั้งขรในจใจตั้งขาดเร่างกา,กา,กายจจตใจและธรรมนันทานทั้งหมดทั้งสิ้นม่มจเกิดขึ้นะดับไปไปแล้วให้ไปสังเ่สังขาราทุกข์าัเงือรางการว่ากา,าเรเจตใจและูปธรรมนานทานทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์เป็ยากเมื่อเกิดขึ้นระดับเจตใจไปแต่เปนธรรมนันทานทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งตนได้เป็นสัง หาถูกบางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืทุกอัังความตายเป็นของจริงๆเราว่าส่างไม่ยังยตพังอมตายเป็นแทมมรณะประโยชน์สร้างนางเมีเจงชีวิตของเราเปความตายที่สุดรอบชีวิต่างเมีนี้จะต่างชีวิตของเราเมนของไม่เที่ยงมรณะเมีนี้จะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยวัตาคุณสังเวชอายัญกายโยจจลังอ่านขงครที่เว้นต้องอยู่นานอาเปจะเป็นยานโนขั้นปัจจต่างิปญนาณชุ่มทนเขาตีงเสร็จออทิเตสติดจังออนทับปฏิวิงซึ่งแผ่นดินการลิงพลังเห็นว่าประ ก็เป็นตกลงครับส in ่างการทั hunters, ้งหลายเป็นุกยังจินสเปตาเรติจาสัตว์ั้งหลายทั้งพวกกำลังตายอยู่บริสุ้สูจะไม่ได้สลยติตาแล้ประกาศจารแต่เทวะไรดท์นี้เราก็จายอย่างนั้นบรรดานัต่ภีเ็ดอัิโยความสงสัยในความตายนี้จะไม่มีแก่เราเลยหมดสวดไม่ตายอย่างกินจียังกินจีคุณกำลังกำลังสเปตาเฮิกรตังคุอยังโน อนุโมทันตสุนันตปนโตเยเทวะสมิท่านิยติกาติกายุกตาโุตุสุกาโหตุสุขะปะมนเนตุมาตาปิตาสุกาุตุสุขะปะมนเนตุสเปยติกาสุกาุตุสุขะปะมนเจนตุสเปอายาติกาสุกาุตุสุขะปะมนเจนตุสเปปิสาสเปยะขาสเปเปตาุกาุตุสุขะปะมุนเนตุสเปอาจารยุปัจจยะสุกระดาตุตุสุขะปะมนเนตุสเปนะคับตาสุกะดาุนตุสุโ ปสรบุชาลังตัว้มตโอันมายาปึกวา้มอวตโตอคนมายาดปกวานมวตโตอัคนมายะดีปกว่าปฏิทานคาถายาเทพดาสติวิหะรวัเนีทเปขะเรปอทีะเลยตัมมาตานนะพระวตุปุจิตาสดิกโรเตะ พี่าลบันเทเรเตลายจามชนว่าข้าจะพิโาตาลิกาธานปฏิวปตะกาคามเจรสานิขมาดิรานปานะโคตัสุริลาบัตุเตชะาปิชาเยปิตะตัมบาังเิกาโมปาติกานี่อย่างในการทำมหวกราปิจเจเตตะเพปิทุกัสสกโลสักังธาุังทรังธรมโมธรมมัตราจุปกลาสังโกหุตุสภะโวะอัยะเทาอภิเหและกุตุธัมโมะเพปิถามาเจริสมุทินสัมมาปุริยมัธเมรยะปะปิตเเตย์พนาหุตุตะเพปิปาริโมปุติสันเ เอวังธรรมเณรราชานนประจังประจังรขันตุสัพพทาเทวตาอดโยชนะคาถาทุขปตตจิทุกขะเทวตายปาโตขะปตะเจกะุตเปตปนโนเอตาว่าตาจะม่เหตสัพปะบริสัมปะาสัพเปเทวนโมอนสัพปะสัพปะเิยานัสัพะตุสัตยสตนงลัะุสะทปะรมุตุะะตตา

กานันเตเมนขมธทวสัพพปสตคพทาวรปตาเกาตยพลังอันนั้นจะเตนาขมธสัพพสตเปพุทาวรปตาเปกาัเตยพลังนันตเตเนะาขมาทำวสัพพสตเปพทาวราตาเปกาเตยพลังนัเนะขังพันธามิสัพพสด้วยอำนาจแห่งมสดีครับพรเจ้าได้สวดสายาพระพุทธมนต์นี้พาพเจ้าขอนำพระอุทิสเป็น ตสมัยสเด็พระเจาสิพรรมราชินีนาพระรมราชนนพันปีหลวงสด็สติคารายขอนสองแห่งมรดสมเเป็นสัประเทศมงคงครับเจ้าแชร์ขัดออไปสงคราโก้ให้งให้มีแหล่งเลยได้จนิมากคนเป็นสมาชิกรอบธรรมคำว่าเป็นปอย์ากญาจนยจะได้มีการพระเจ้าขอพระเจ้ามีมีสามาติดตั้งมาในพระสอนให้องค์สมเจสมบพระเจ้าดำรงอยูในความดีงามประกานาน ท, homme, ที่ทั้ขอเทพบรรดาทั้งหลายผู้ได้บทราสนาทุกการในประาสนี้พอเป็นสิทลปะน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลเพื่ตายยศเศรษฐีครับฝ่ายแดดฝ่ายลาวต้องเตรวัตถุมงคลทั้งักดิ์สิทธิ์กับบริษัทจะสร้างขึ้นให้เป็นด้วยพุทธคุณภาพเทวดาคุณภาพและดีดางคุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ